สวัสดีครับ ก็จะมาแกะสินค้า1 บาท ไม่ใช่ 1 บาทสิ สินค้าฟรีนะอีกชิ้นหนึ่งนะครับ คือ 0 บาท ในช่วงโปรโมชั่น สินค้าที่สั่ง0 บาทได้โค้ดส่วนลด 100% ก็คือนี่ครับผลิตภัณฑ์ของน้ำยาบ้วนปากนะครับ ของคอลเกตเป็นร้าน Official Store นะครับเป็นน้ำยาบ้วนปาก Peppermint Fresh นะครับ ช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย 99.9% นะครับ 0% แอลกอฮอล์นะครับ ขนาด 250 มิลลิลิตรนะฮะอันนี้ได้โค้ด0 บาท แต่เสียค่าส่ง แต่ค่าส่งนี่ผมใช้โค้ดส่งฟรี แล้วก็เขาก็แถมยาสีฟันขนาดทดลองมาให้นะครับ 25 กรัม 25 กรัม แล้วก็แถมสบู่โปรเทคนะครับ <coughs> ที่มีวิตามิน C และ E นะครับน่าใช้ น่าจะเป็นการโปรโมทสินค้าด้วยครับไทยเทอราปีนะครับ หอมหอมอยู่นะครับ ซึ่งเขามีขนาด mini pack 4กับ mini pack 6นะครับ มันเป็นแท่งๆนะครับ ไม่ใช่เป็นก้อนใหญ่ ใช้ไว้ใช้ล้างหน้านะครับโอเคผมได้มา0 บาทนะครับ ได้มา 2 ชิ้นนะกดซื้อทัน 2 ชิ้นนะครับ ก็คือเป็นยาสีฟันปัญจเวชเนี่ยนะครับ ขนาดนั้นหลอดใหญ่อะราคาเต็มมัน 99ครับอันนั้นก็0 บาทส่งฟรี อันนี้ราคาเต็มมันอยู่ที่ 72 หรือ 75 ผมไม่แน่ใจ ก็ส่งฟรี แถมได้ขนาดทดลองมาด้วย ก็โอเคครับเนาะผมเพิ่งเคยสั่งครั้งแรกที่มันเป็น0 บาทนะครับ ผมก็มันก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเนาะให้เราเข้าไป ดูสินค้าบ่อยๆนะครับ ก็ ต่อไปถ้าเกิดมันมีช่วงราคาหรือช่วงกิจกรรมเราก็คงต้องเข้าไปดูแหละเพราะว่าเราเคยได้ของฟรีมาแล้วฮะมันก็เป็นกลยุทธ์การตลาดอย่างหนึ่งเนาะ แต่ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่า0 บาทเขาก็ส่งนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็พอเป็นแนวทางให้เพื่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะหรือคอมเมนต์ ติชมให้คำแนะนำในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ หรือคอนเทนต์ใหม่ๆได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ